สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับทางช่อง YouTube 1357 Channel นะครับผม วันนี้ วันตรุษจีนนะครับ วันที่ 29 เป็นวันเที่ยวนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับกับ พี่น้อง คนจีนนะครับที่อยู่ในเมืองไทย ใครได้แตะเอียใครได้อั่งเปาก็ดีใจด้วยนะครับนะ <laughs> สมัยก่อนก็เคยทำงานโรงงานนะครับก็ได้ช่วงตรุษจีนนี่แหละนะ ทำงานโรงงานก็ได้อยู่แต่ก็ หยุดมาหลายปีละเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับ กลับมาอยู่บ้าน คุณผู้ชมลาวพัฒนางวดนี้นะครับ ตามสูตร ก็จะอยู่ประมาณนี้ชุดเน้นชุด รองชุดกันนะครับงวดนี้ผมให้เด่นไปที่4กับ5ชุดเน้นจะเป็น4 5 8 4แล้วก็7 4ชุดรอง4 4 7 4 4 0ชุดกันก็จะมี50กับ46ส่วน85 42 24เนี่ยงวดที่แล้วมันออกไปแล้วนะครับนะ ก็ไม่ตามก็ได้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ชุด3ตัว แล้วก็เด่นงวดนี้ให้ลุ้นที่เลข4ตัวเดียวนะครับ บนล่าง ส่วนวิธีคำนวณเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผมมีสูตรเลขเด่นตัวเดียวด้วยนะครับ ผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชมข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท งวดนี้ตัวเลขผมกลับเอาไปใช้กลับไปใช้สูตรที่ผมให้ในงวดวันศุกร์นะครับ ซึ่งงวดวันศุกร์นั้นผมใช้สูตรนี้แล้วมันไม่ผ่านให้ งวดวันศุกร์นั้นสูตรนี้ผมลงแล้วมันไปคนละทางกันนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้กลับมาเดินต่อก็คือ85งวดนี้ตัวเลข ถ้า6ชุดนี้ก็จะเป็น4 7 8จับคู่กับ4 5ก็จะเป็น4 4 4 5 7 4 7 5 8 4 8 5สูตรแรกนี้ก็ใช้หน่วยบนตั้งนะครับ5 4บวกเพิ่มอีก3เป็น7เป็น8แล้วก็สูตรที่2นี่หลักแสน2ครั้งหลัก10บนหลักหน่วยบนจะเป็น4กับ5ส่วนงวดที่แล้วนั้นผมไม่ได้ลงคลิปให้นะครับผมโพสต์ให้ไป2สูตรซึ่งมันไม่ผ่านคู่ชุดมันไม่ผ่านนะครับผมให้เฉพาะ ที่เป็น มันเข้าเฉพาะที่เป็นเลขเด่นที่ผมชี้ให้นะ2สูตรมีสูตรนี้สูตรหนึ่ง และอีกสูตรหนึ่งนั้น อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับก็มีสูตรนี้ แต่ว่าตัวเลข ที่ผมโพสต์ให้ในช่อง เจาะเลขนั้นมันจะมีเข้าอยู่ก็คือเข้าตัวกลับนะครับอันนี้ที่ผมโพสต์ให้ในช่องเจาะเลขคำนวณสด มันจะเข้า58ก็ผมดึง58จากสูตรนี้แหละนะ ผมดึง58ไป เอาไปเป็นตัวกันนะครับเอาไปเป็นตัวรองแต่ว่ามันเข้าตัวกลับแต่ว่าตัวเด่นนี่ก็ ให้ที่เลข5ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยใน FC ช่องนี้ด้วยนะ งวดนี้ ก็ว่ากันตามนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีสูตรเลขเด่นที่ผมทำขึ้นมา งวดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันนะครับก็คือสูตรนี้งวดนี้ก็ชนที่เลข ชุดนี้4กับ5นะครับใช้หลักหมื่น3ครั้งบวกหลักร้อยเนี่ยงวดที่แล้วก็ชน5กับ6มีงวดออก3 2เนี่ยจะไปที่ เข้าในชุดนี้นะครับแล้วก็มีงวดออก6 1มีงวดออก8 6ชนนะครับมีงวดนี้ก็ไปคนละทางกัน มีงวดนี้ก็เข้าคู่ชุด เรามีงวดแรกนี้ที่ไปคนละทางกันแต่ใน 3-4 งวดเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะ มาในทางเดียวกันนะครับก็ชน4กับ5ซึ่งใช้สูตรนี้เป็นหลัก แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็เป็นสูตร ที่ชนกับสูตร2ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาชนกับเลข4ตัวนี้ด้วยนะ งวดที่แล้วไปคนละทางกันแต่ว่าเข้า ตัวเลขคนละตัวเลขนะครับแต่ว่าเข้าไปในทางเดียวกันก็คือ85งวด2ก็เหมือนกัน จะมีงวดนี้ที่ไปคนละทาง แต่ 2-3 งวดหลังสุดก็ ถือว่าไปทางเดียวกันนะครับถึงตัวเลขที่ผ่านมาจะ ไม่เข้ากันกับชุดนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นเด่นที่มาบนมาล่างได้นะครับ แล้วผมมีเลขเด่นตัวเดียวนะ ก็คือสูตรนี้คุณผู้ชม ใช้หลักร้อยบน10บนแล้วก็บวก3นะครับ มัน เดินก็จะ ไม่เข้าอยู่งวดหนึ่งก็คืองวดออก8733อย่างงวด09ก็เข้าที่เลข0นะครับ49 13มีงวดนี้ผิด53 44 86 61 32แล้วก็งวดที่แล้วเข้าที่เลข5นะครับ สูตรนี้ เข้าสูตรนี้ได้ที่เลข0ผมก็เลยเอา40กับ50เนี่ยมาจับ นะครับ ลองเอาชุด2ตัวเนี่ยลองมาจับกับ0ดู ซึ่งมันก็จะมี ผมเอา50เป็นตัวกันเอา40เป็นตัวรองเผื่อ0จะมานะครับ มันก็จะประมาณเนี้ย มันมีสูตร ที่มันเป็นเลขเด่น ก็มีสูตรนี้สูตรหนึ่ง เด่น2ตัว สูตรนี้ก็เป็นเด่น2ตัวนะครับ งวดนี้จะเป็น7กับ8งวด ที่แล้ว ก็มาทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่างวดออก05เนี่ยมันจะไปคนละทางกันแต่ก็ไปเข้ากับสูตร3ตัวนี้นะ อย่างงวดที่ออก34แต่ว่าไปคนละทางกันนะครับอย่างงวด00 29 29 81 87ก็มีงวดนี้ที่ตัวเลข ที่ไปทางเดียวกันกับสูตรนี้ มันมีสูตร4ตัวเนี่ยสูตรนี้ก็ ถ้าจับชนกับสูตร3ตัวนี้นะงวดนี้ก็จะเป็น7กับ8ที่ชนกันนะครับ งวดที่แล้วก็5กับ8ก็ชนอยู่ งวดออก32 3205นี่ก็ชนอยู่นะครับชนเลข5งวดออก6ก็ชน ถ้าดูสถิติย้อนหลังไปก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ งวดนี้ชน7กับ8ตามนี้คุณผู้ชมนะครับก็ลองลุ้นกันดูว่างวดนี้จะผ่านไม่ผ่านนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบ ก็ลองตามดูได้นะครับถ้ายังไม่ถูกใจ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้ สองทุ่มครึ่ง ก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับผม